วันนี้ผมเข้าไปสำรวจบ้านร้างหลังหนึ่ง แถวชานเมืองครับ ที่นี่เคยมีข่าวลือเรื่องผีสิงมานาน ผมก็แค่อยากพิสูจน์ พอเปิดประตูเข้าไป กลิ่นเหม็นเน่าก็ตีเข้าหน้า ผมแทบอ้วก มองไปรอบๆ ก็เห็นแต่ฝุ่นกับหยากไย่ แต่ที่มุมห้อง ผมเห็นอะไรบางอย่าง มันคือซากอะไรสักอย่างที่ใหญ่มาก ตอนแรกผมนึกว่าขอนไม้ แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆ มันคือเกล็ด เกล็ดขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือ ผมขนลุกซู่ บ้าไปแล้ว นี่มันตัวอะไรกันวะเนี่ย ผมอุทานออกมา ผมรีบถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วรีบออกจากบ้านหลังนั้นทันที ตอนนี้ผมกำลังหาข้อมูลอยู่ว่ามันคือซากงูอะไรกันแน่ หรือว่ามันอาจจะเป็นซากงูยักษ์จริงๆ ใครพอรู้เรื่องพวกนี้ช่วยบอกผมที ผมว่าเรื่องนี้มันต้องมีอะไรมากกว่าที่เราคิดแน่ๆ ใครจะเชื่อว่าจะมีงูยักษ์ในบ้านร้าง